มากับจารย์เอกสามออfishingครับผม
สวัสดีครับผม จะไปใหม่พี่เอ้ย
พาเพิ่นมา ล่ากระสูบครับผม พาเพิ่นมาเขาไม้ครับ สายหวาน
โอ้ตามอยู่เว้ย
ตามแล้ว หลายอยู่ได้ อากาศเปลี่ยนแปลง ท่านผู้ชมเอ้ยดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อครับ โรคภัยแห่งหลายซุมื้อนี้
คิวหลายหลายพี่ แล้วกูบ่มาสอน ไปซื้อเป็นเพียงเลย
บ่แม่นเขาสอนอยู่บ่จัก ห้วยมันลงไปทางลุ่มพู้นทวารที่ว่าเลาเว้านะ
ดูนะน้ามาจนหอด โอ้โห
ปลาค่อบ่
มันเข้าผมมือดิ
อืม เลาบอกว่าทางพู้น เลาบอกว่าทางนั้นบ่ เรา เราเคยมากับเลาอยู่เทื่อหนึ่ง อ้าวจำบ่ได้
ไหน
น้าเรามื้อนั้นน่ะเด้ที่เลาบอกให้เรามาน่ะ
เออแล้วว่าทางไหน
ลงไปนี่เราบ่กล้าลงไปเราเคยมากับเลาอยู่เทื่อหนึ่ง
ภาคบ่
มันจำบ่ได้มันโดนล่ะ
โอ้ยมีแต่ปลาคอหน่อยนำมา
ลุยกันเลยครับ ปล่อยให้เพิ่นออกก่อนครับมื้อนี้ <laughs> บ่แม่นออกได้ปลาเดะครับให้ตีก่อนครับ <laughs> กัดบ่
เลย
ฮะ กัด โอ้ กัดของจารย์เอกแหละครับ <laughs> หลุด ปลาค่อครับ คักขนาดครับฮ้องโอ๊ยโอ๊ย น้องลูกพี่คือบ่กัด <laughs> ล่มเป็นล่มเลยโอ้เอาแตะปลา เอาละครับเอาละครับเอาครับโอ้ยหลุดโอ้ย โอ้ย ขอปอกครับหลุดซ้ำ ท่านผู้ชมเอ้ย ได้เด้ อืมขึ้นสีหอดแล้ว ซ้ำกันกับตัวยิงงาน โอ้ยหลุดอยู่ฝั่ง เสียดายเสียดาย เอาเลยครับเอาเลยครับมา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 ครับนี่ครับเอ้ยครับ ได้ครับ ย่ำไปย่ำมาได้ครับ ตัว ซ้ำดามเบ็ดครับผมท่านผู้ชม เนี่ยตัวม้าตัวเดิมครับ ครับ ตัวเต็มปากเต็มคำเลยครับ มาครับจานเอกสามออฟิชชิงครับคนอยู่ทั้งผลครับผมท่านผู้ชม ครับ อยู่หน้าไฟครับ เด็ด แจมบอแจมบอได้แล้ว <laughs> ใหญ่กว่านี้ประมือหน่อยหนึ่ง
เห็นอยู่บ่น่ะ
ฮะ
กัดใต้ผมไหวว่ากัน
อ่า ข้างผุนกับกัดคือกันครับ ครับท่านผู้ชม เด็ดเลยครับ ปล่อยคือเก่าครับผมท่านผู้ชม ครับ สวยงามครับแต้มแรกครับปล่อยคือเก่าครับ ขอบคุณครับ แจมบอแจมบอ เดส
หกแปดกับเก้าครับ โอ้โหเหนียวพัน
จานเอกจัดเลยครับ
กินกันมาเลย
แจมบอแจมบอ
ตีแม่มีตัวหนึ่งมันไหลมาสองตัวตัวนี้กัดก่อน
เลย ตัวนี้ ซ้ำดามเบ็ดพอดี ไล่กันครับ สูสีกันปลาก็ได้ ตัวปลา
ปลายุก ยุกลุง
ก็ได้มั่นก็ได้มั่นมืออยู่
โอ้ย
ใครก็แห่วอยู่ได้นะ <laughs>
โอ้แต่น้องหันคือเสียดายนะเห็นบอกจังหวะที่เจ้าง่วงมาแล้วก็เฮ็ดปลาหลุด
อืม แก่มือใหม่มือหน้ามันล่มมือนี่
มันแปลกๆเลย เอ้าพี่ บ่อนให้เจ้าล่ะ นี่ครับตัวป่า โอ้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  โอ้ยปล่อยแล้วครับตัวนี้
เอาเลยครับโอ้ย อืม อืม รุดสับ เอาเลยครับอุ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ยสองตัว อืม แต้มที่สองของจานเอกครับ
แต่ที่สองแล้วครับ กัดดีครับรุ่นนี้
ใหญ่กว่าตัวมันยานี่น้อยหนึ่งครับ ครับ มาปล่อยครับวันนี้มาปล่อย
นี่นี่ นี่มาตกปล่อยครับ
เราไม่ได้เอาไปต้มนะครับวันนี้
ปลาเจ็บปนาครับมันจะรุ่นโปมือ เบ็ดสองโอโปมือมันยังกินได้ครับ
พอหอมปากหอมคอไปสันละ
พอได้มวนครับพอได้มวนหัวลมออก
พอแก่ขั้นใหม่ขั้นมือ เงาไปครับผม เรื่อยๆครับ
กัดเบามากครับ
แต้มที่สามของจานี่ครับ
โอ้ยกัดตัวนั้นบรุษครับ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้โหครับ เกือบแขนเลยครับ
ใส่สวยเลยครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ
เต็มแก้มครับ
ผม
โอ้
ผมแต้มเดียวเขาแล้วครับ
<laughs> ตีอยู่เพิ่งเติมครับวงเดียวนี่
อืม ใส่สวยใส่สวย
อันนี้ใส่มาอยู่พี่
เอามาอยู่ เก็บ
เก็บครับตัวนี้เก็บใส่สวย มันเป็นยังกับกบอย่างเงี้ยนี่เหยียบ
พากัน เขาไม้กระสูบได้ทับคอครับมานี่ อุ้ย
เฮ้ยอยู่อันนี้
อยู่แล้วครับ
อยู่อันนี้
อยู่แล้วครับนี่ครับเอ้ย แต้มที่สองครับเอ้ยแต้มที่สองเองซ้ำนี่ปูมือนี่ครับ ท่านผู้ชม
โอ้มันเป็นหยังกับกบอย่าง
จานเอกมันสามเลยครับผมเอากับสองครับ โอ้ยคักคักเลย จำบอจำบอ
โอ้มันมันน่าสิมันน่าสิตายแต่ที่แรกแหละครับ
ปล่อยแล้วครับ
มัน <laughs> กัดแล้วกัดอีกอยู่
ปล่อยครับปล่อย นี่ปล่อยครับ โมเมนเอาไปต้มครับไปปล่อย ได้ตัวหน่อยครับผมปล่อยครับผม จำบ่อจำบ่อ ปล่อย <laughs>